ขอนอนตักด้วยคน ขอนอนตักด้วยคนนะ หนูไม่อยากนอน หนูไม่อยากนอน ในกล่อง หนูอยากนอนตักแม่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เด็กดื้อ เด็กทองดื้อ ไม่ยอมนอนที่ตัวเองเนี่ย ที่ตัวเอง มานอนกับตักแม่เนี่ย แม่ก็ไม่ได้งาน แม่ไม่ได้งานเลย หลับด้วยเห็นไหมน่ะ มานอนกับตักคนเนี่ย จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ เอาลงที่ตัวเองก็ตื่น หยิบใส่ที่ตัวเองก็ตื่น ก็ต้องมานอนกับแม่อยู่ดี ดูสิ ดูสิ FC ดูสิ มันติดคน แมวไม่มีแม่ติดคนอย่างนี้แหละ แม่แมวคนเอาไปปล่อยแล้ว แล้วก็ทิ้งเด็กไว้ ทิ้งเด็กไว้หิวนม เก็บมาเลี้ยง คนรวยๆเขาไม่เอาไปเลี้ยงกัน มาอยู่กับคนจนๆ อดมื้อกินมื้อ เห็นไหม ทอง มีทอง มีทองจริงหรือเปล่า หวยก็ไม่ให้ถูก เฉียดไปตัวเดียว เฮ้ย แล้วจะเอาค่านมที่ไหน ฮะ ทองจะเอาค่านมที่ไหน